ไอ้นี่ก็คือเป็นหัวใจหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้มันเป็นรุ่นอะไรครับอาจารย์
SSL ORIGIN ครับ
16 Channel
ใช่ครับ
มันสามารถทำให้มันไม่มากกว่า 16 มันขยายได้ครับ
ใช่ มันขยายได้ SSL ORIGIN 16 เนี่ยจะมี preamp ก็คือไมโครโฟน preamp เนี่ย built in มา 16 ช่อง แต่ถ้าอาจารย์อยากจะไป way big band ที่มันใช้ input หรือว่าใช้ไมโครโฟนมากกว่า 16 ช่อง มันก็จะมีอยู่บน audio interface ก็คือเป็น
ใช้ตัวนี้ช่วย
Prism Sound Titan
ซึ่งอันนี้มัน 8 4 32
ใช่ แต่ละตัวจะเป็น 8 input 8 output แล้วก็มี mic preamp อีก 4 อัน
4 4 16 ตรงนี้
46
แล้วก็ที่เป็นลายอีก 16 ก็คือใช้ pre จากนู่น อ๋อ เพราะฉะนั้นจริงๆตอนนี้ก็คืออัดได้ 32 Channel
ใช่ใช่ใช่
ที่เป็นไมค์
ใช่ที่เป็นไมค์
ไม่ได้หมายถึงว่ามีแค่ 16
อื่นๆก็ลำโพงก็เป็น PMC เนาะก็เป็นมาตรฐานโลกเช่นกัน ผมแอบเห็น Furman
ก็อันนี้ก็เป็น stabilizer เวลาเราติดตั้งของนี้มีราคาแพงนะฮะเราควรจะต้องมีระบบป้องกันการไม่คาดคิดเช่นฟ้าผ่า
เหมือน
ผมไม่ได้หมายถึงฟ้าผ่าลงอีกนะฟ้าผ่าลงตามที่ต่างๆ แล้วอุบัติเหตุทางไฟฟ้า หรือว่าความชื้นระบบแอร์
อันนี้มันก็จะแก้ปัญหาพวกนั้นได้หลายส่วนแล้ว
ใช่ครับผม